เอาแล้วไงแจกอีกคนละ สามพัน บาท ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ ข่าวประจำวันที่สองกันยาหกสามเช็คแล้วเป็นเรื่องจริงเนื้อหาจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันเลยครับ ข่าว สามทีวี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมซึ่งห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับแอดมิน เอ นะครับผมก็มาเจอกันนะครับผมก็ขอสวัสดีก่อนเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับข่าวดีอีกแล้วนะครับถ้าผมออกมาพูดทีไรเป็นข่าวดีทุกทีนะครับผมก็รอบนี้เป็นการแจกเงินนะครับผมคนละ สามพัน บาทนะครับว่าจะเป็นเงินในส่วนไหนนะครับแต่ได้ยินมาแว่วๆว่าเป็นเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับจะโอนเข้าบัญชีให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่ถือกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็ประมาณสิบห้าล้านคนนะครับมาดูกันว่าเป็นกลุ่มไหนนะไม่รอช้าเข้าเรื่องเลยดีกว่ามานะครับก็ผมไปเปิดเจอนะครับผมเว็บไซต์ข่าวสดนะครับผมแล้วก็ทาง Facebook Fanpage ข่าวสดนะครับเขาก็ได้ลงไว้นะครับผมว่า รัฐเทงบ สี่จุดห้า ล้านเร่งแจกอีกคนละ สามพัน บาท สิบห้า ล้านคนลุ้นได้รับนะครับคาดเริ่ม อ่าเริ่มตุลาตุลาคมนี้นะครับผมก็ได้พาดหน้าปกไว้นะครับผมก็แจกคนละ สามพัน นะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข่าวกันว่าเขาจะแจกจริงหรือว่ามีอะไรให้ลุ้นให้เฮนะครับผมแต่ที่แน่ๆครับผมเห็นเขาว่าลุ้นลุ้นนี่ก็คือแบบถ้าเว็บใหญ่ๆเอามาเล่นเงี้ยก็แสดงว่ามีหวังนะครับผมว่าจะได้กันนะครับแต่เราก็มาดูก่อนว่าจะเป็นอะไรนะครับผมมาเข้าเนื้อเรื่องกันครับก็ดูนะครับเนื้อหาจากที่เว็บเขาได้ลงไว้นะครับผมสบสเร่งแจกเงินคนละ สามพัน บาทผ่านแอปเป๋าตังคาด เริ่มเดือนตุลาคมนี้รวมงบ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทซื้อของกับหาบเล่แผงลอยไม่ปิดกั้น เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับหมายถึงว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ใช้ได้นะครับผมวันที่สองกันยานายอนุชาพินชชัยนันท์ อ่าถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผมรองเลขาธิการการสภา สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสช.เปิดเผยว่า ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบของการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสต่างๆนะครับผมไม่ว่าเป็นโควิด สิบเก้า สองพันสิบเก้า ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผม ได้มีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท สำหรับผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับผมจำนวนประมาณ สิบห้า ล้านคนหรือ อ่า สามพัน บาทต่อคนทั้งนี้เพื่อการขออภัยครับทั้งนี้เพื่อลดค่าครองชีพของประชาชนส่งเสริมการบริโภคและช่วยเหลือผู้ประกอบการรายย่อยทั่วไป ควบคุมไปถึงผู้ประกอบการหาบเร่แผงลอยประมาณ แปดหมื่น ล้านค้าทั่วประเทศ โดยรัฐบาลจะช่วยจ่ายค่าใช้จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ำนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วยค่าใช้จ่ายนะครับผม และจำกัดการใช้จ่ายต่อคนเบื้องต้นกำหนดไว้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะครับ ย้ำนะครับผม กำหนดไว้ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะครับ ต่อวันคาดว่าจะเริ่มดำเนินการได้ประมาณเดือนตุลาคมนี้ และจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท สำหรับร้านค้าจะมุ่งเป้าหมายเป็นรายย่อย แต่ไม่ปิดกั้นร้านสะดวกซื้อ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับผม และทั้งหมดจะดำเนินการผ่านกลไกดำเนินงานผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของรัฐบาล ทั้งนี้ที่ประชุมมีมติกระทรวงการคลังจัดทำรายละเอียดโครงการเพื่อ กลับมาเสนอสบส อีกครั้งในสองสัปดาห์หน้า ก่อนนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสขอแป๊บคอรมอต่อไปนะครับผมอ่ะผมจะสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะครับผม ก็ตอนเนี้ยเขาก็มีเปรยๆมานะครับผมบอกว่ามีลุ้นนะครับผมว่าสบคสอ่ะขออภัยครับสบสครับเร่งแจกเงินคนละ สามพัน นะครับผมผ่านแอปเป๋าตังคาดว่าเดือนตุลาคมนี้ รวมงบ สี่หมื่น ล้านบาทนะครับซื้อของหาบเร่แผงลอยต่างๆนานาไม่จำกัดเซเว่นก็ได้นะครับแต่อันนี้ รอลุ้นอีกทีครับว่าเขาจะนำเสนอเข้าที่ประชุมผ่านไม่ผ่านครม.ที่แน่ๆนะครับก็เปรยๆมาแล้วนะครับผมผมก็มีความหวัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมาดูความมาดูคอมเมนต์ดีกว่าว่าเขาเม้นอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะก็ ผมไปดูคอมเมนต์ที่อ่าเพจข่าวสดนะครับผมก็ได้มีการ โพสต์เว็บนี้ไปปุ๊บแล้วก็บอกว่าจะมีการแจกเงิน สามพัน นะครับก็มีประชาชนนะครับจำนวนมากมาให้ความสำคัญนะครับแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นนะครับต่างๆนานานะครับมีทั้งขอบคุณลุงตู่ขอให้มันได้จริงเถอะแล้วลุงตู่เอาตังค์ไหนมาแจกแล้วลุงตู่แจกแล้วแล้วจะเอาตังค์ไหนใช้แล้วเรื่องเรือดำน้ำเรือดำน้ำว่ายังไงแล้วก็เรื่องหวยที่ออกไปเมื่อวานเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเก้า เก้า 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 เจ็ดเนี่ยแล้วทำไมไม่ตองเก้าไปให้หมดเลยจะทิ้งเจ็ดมาทำไมออกลอตเตอรี่แบบนี้มันจะถูกไหมนะครับก็มีสารพัดคอมเมนต์นะครับก็ลองไปอ่านดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างคอมเมนต์นะครับผมเมนต์ไหนที่เสื่อมๆผมขอข้ามไปแล้วกันนะครับผม ก็มีนะครับผมเอาเงินประกันสังคมคืนผู้ประกันตนให้หมดค่ะที่จะแจกใครก็เชิญสงสารชาวแรงงานส่งประกันสังคมไม่ได้รับการช่วยเหลือนะครับไออันนี้ชาวประกันสังคมนะครับก็ต้องติดต่อที่ประกันสังคมนะครับแล้วก็ สอบถามเกี่ยวข้อมูลของตัวเองดีๆนะครับผมเพราะว่า ส่วนเนี้ยผมก็เป็นห่วงนะครับ แล้วก็มีการแชร์เนื้อหาด้วยครับ เพราะว่าประกันสังคมเขาก็ได้มีการเลื่อนจ่ายนะครับผมที่ว่าให้เลื่อนไปก่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมไม่พร้อมจ่ายนะครับ แต่คอมเมนต์หลักๆก็ชื่นชมนะครับผมบอกว่าช่วยประชาชนเถอะนะครับ ใครจะด่าลุงตู่ก็ช่างครับ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยคนอ่านข่าวเป็นสลิ่มหรือเปล่า เป็นลูกลุงตู่หรือเปล่า ลุงตู่จ้างมาหรือเปล่า ผมนี่บอกเลยว่าไม่แน่นอนครับ ผมเป็นประชาชนคนธรรมดานะครับผม แต่ถ้าลุงตู่แจกตังค์ประชาชนก็แฮปปี้นะครับผม เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าคนจนๆน่ะเขาไม่มีแบบว่าเงินน่ะห้าบาทสิบบาทเนี่ย ถ้ามันหาไม่ได้คือหาไม่ได้เลยนะ ลองคิดดูนะครับ อย่างน้อยที่แจกมาเนี่ย ก็เป็นค่าข้าวสารอาหาร หรือว่าไข่น้ำมันนะครับ แฟบปลากระป๋องยาสีฟันอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ชัดว่าจะแจกกลุ่มไหนใน สิบห้า ล้านคน ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นคุณผู้ชมคุณที่ฟังณตอนนี้อยู่ก็ได้ครับ ก็ร่วมกันสาธุนะครับ ขอให้มันผ่าน แล้วก็ขอให้มันได้เงินเถอะนะครับ จะได้เป็นต้นทุนชีวิตในการดำเนินการดำเนินงานต่อไปนะครับ บางคนได้เงินไปแล้วนะครับ แนะนำว่าอย่าเอาไป เลอะละนะครับผม ให้เอาไปเป็นทุนนะครับ เป็นทุนกินทุนค้าขายต่อไปนะครับผม เพื่อที่เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับ ถ้าได้ไปแล้วใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ ก็ไม่อะไรนะครับ ถือว่าเขาเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับผม ก็ลุ้นนะครับ ขอให้ได้กันทุกคนนะครับ ใน สิบห้า ล้านคนนี้นะครับผม ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ สำหรับคนที่ฝากถามนะครับว่าบัตรคนจนนะครับผม บอกว่าให้ไปถามลุงตู่ให้หน่อยว่าบัตรคนจนเนี่ยจะเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่นะครับผม อยากลงทะเบียนเต็มที่แล้วนะครับผม ผมก็ไปหาข่าวมานะครับผม เขาก็บอกว่าอยากสมัครบัตรคนจนนะครับ ต้องรอก่อนนะครับผม เพราะว่าบัตรคนจนนั้นนะครับผม คาดการณ์ว่าจะเปิดตั้งแต่ต้นปีที่แหละ ต้นปีนะครับผม แต่มันเจอภาวะเศรษฐกิจโควิดต่างๆนานานะครับผม ก็ ให้เลื่อนแล้วเลื่อนอีก เลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับ จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่เปิดเลยนะครับผม ก็รอลุ้นนะครับว่าอาจจะมีข่าวดีเปิดเร็วๆนี้นะครับบางคนไปฟังข่าวเสพข่าวว่ารัฐบาลถังแตกไม่มีตังค์จ่ายแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ก็ขอให้ฟังหูไว้หูนะครับ มันเป็นความจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้กับเขานะครับ ก็ฟังหูไว้หูนะครับผม อย่าไปแตกตื่นนะครับ อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูม มันไม่ดีนะครับผม ก็ขอเตือนนะครับผม ข่าวปลอมออกมาระบาดเยอะมากนะครับ แจก ห้าพัน บาทต่ออีกเดือนเนี่ยไม่ใช่เป็นข่าวจริงนะครับ เป็นข่าวปลอมนะครับ ผมฝากเตือนด้วยนะครับ เพราะว่ามีหลายเว็บไซต์ที่เป็น clickbait หรือว่าช่อง YouTube ต่างๆนานานะครับก็ได้ไปดูข่าวเว็บไซต์ต่างๆที่ไม่น่าเชื่อถือ แล้วตัวเองก็เอาไปอ่านอีกทีนึงนะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับผม เพราะว่าบางทีเขาอาจจะกรองข่าวไม่ดีนะครับผม ก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ช่วยๆเตือนกันไปนะครับ แนะนำว่าให้ฟังข่าวจากทีวี หรือว่าทางรัฐเป็นหลักดีกว่านะครับผม แล้วก็ที่สำคัญข่าว สามทีวี ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิโอกาสต่างๆ ก็กดติดตามเอาไว้เลยนะครับผม ทั้งนี้นะครับผมใครฟังแล้วมาถึงจุดนี้แล้วมีข้อสงสัยมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจช่วยกดแชร์ออกไปนะครับเพื่อที่ผู้คนจะได้รู้นะครับผมว่าข่าว สามทีวี ยังเป็นข่าวเป็นช่องข่าวที่คัดกรองและเป็นกลางอยู่เสมอนะครับผมและเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับผมอ่ะมาถึงขั้นตอนนี้แล้วข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้เงินได้ทองทุกคนนะครับก็ภายในสิบห้าล้านคนเนี่ยก็ขอให้ได้ทุกคนนะครับเป็นกลุ่มไหนนั้นโปรดติดตามในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกอันนี้รีบเร่งมาแจกข่าวดีก่อนนะครับผมก็เลยมาเปรยๆให้ก่อนนะครับว่าอาจจะมีการแจกเงิน สามพัน บาทนะครับผมแล้วก็อันเนี้ยเป็นข่าวจริงจากข่าวสดนะครับผมเช็คแล้วนะครับผมก็เขาลงปุ๊บผมก็ใช้เวลาเช็คประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะรู้ว่าเออเออเว็บข่าวสดเขาลงจริงนี่หว่ามันก็สำนักงานใหญ่เหมือนกันนะข่าวสดเนี่ยก็โอเคก็เลยเอามานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับก็กดติดตามข่าว สามทีวี เลยนะครับทั้ง Facebook YouTube นะครับเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดสิทธิโอกาสนะครับเพราะว่าข่าว สามทีวี จะนำเสนอเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือประชาชนทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการแห่งรัฐคนแก่ผู้ผู้ชราผู้พิการหรือว่าเด็กแรกเกิดหรือว่าเงินอุดหนุนหรือว่าเงินเยียวยาหรือว่าเงินต่างๆนานานะครับเกษตรกรนะครับก็จะนำเสนอให้หมดแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้ขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐเงินอุดหนุนเด็กผู้พิการเงินเกษตรกรหรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชนหรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลยหรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย